ดวงการเงินในครึ่งปีหลัง ใครปังดวงรุ่ง เงินพุ่งเต็มบัญชี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลดีๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะมาฝากชาวมูเตลูทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้รวบรวมข้อมูลดวงชะตา ด้านการเงินค่ะในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 นี้ รวมถึงนะคะการทำบุญเสริมดวงด้านการเงิน แล้วก็สถานที่นะคะที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของทั้ง 12 ราศีมาฝากทุกคนค่ะ พร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ สาเหตุนะคะก็เกิดจากดวงการเงินนะคะโคจรเดินหน้ารวดเร็วนะคะ เป็นในลักษณะการซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรค่ะ ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ จะส่งผลในเรื่องของรายรับรายจ่ายที่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้วางแผนแล้วก็เราได้กำหนดไว้นั่นเองค่ะหนี้สินนะคะก็จะผ่อนคลายลงนะคะ ก็จะลดน้อยลงค่ะ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามานะคะ ให้เราได้ชื่นใจนะคะ เข้ามาแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะ การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะ ของชาวราศีเมษค่ะ ให้ทำบุญนะคะที่โรงพยาบาลสงฆ์อาจจะถวายผ้าไตรเนี่ยผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสามเณรบริจาคเสื้อผ้านะคะให้กับเด็กผู้ยากไร้ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะที่ต้องการอยากที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ซื้อเลขซื้อหวยนะคะกับชายรูปร่างอ้วนค่ะที่ตั้งแผงขายอยู่ในวัดนะคะ คุณจะซื้อโดยมีลางสังหรณ์ของตัวเองให้เชื่อเซนส์ของตัวเองค่ะ สามารถที่จะหยิบเลขนะคะได้ถูกต้องอย่างไม่คาดฝันเลยทีเดียวค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ดวงนะคะ ด้านการเงินของคุณนะคะถึงแม้จะมีรายจ่ายที่ เข้ามานะคะอยู่บ้างพอประมาณค่ะ แต่ก็ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด เพราะว่ารายได้นะคะของคุณอยู่ในช่วงคล่องตัวค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภเกณฑ์ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจะได้มีโชคใหญ่ สาเหตุมาจากดาวพฤหัสบดีเขาโคจรทับราศีนะคะทำให้คุณเนี่ยปังเต็มคาราเบลเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของนะคะการทำบุญเสริมดวงด้านการเงินช่วงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะก็แนะนำนะคะให้ปล่อยปลาหรือว่าทำบุญนะคะถวายหนังสือสวดมนต์นะคะอาจจะเป็นอักษรเบรลสำหรับคนตาบอดก็ดีค่ะ และถ้านะคะต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็ควรที่จะไปซื้อเลขนะคะกับชายอ้วนที่มีผิวคล้ำขายอยู่หน้าโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นหน้ามูลนิธิต่างๆค่ะ ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ดวงด้านการเงินของคุณนะคะ ทั้งรายรับรายจ่ายนะคะหลั่งไหล เข้ามานะคะค่อนข้างมากแต่ก็คล่องตัวอยู่นะคะเขามีช่องทางในเรื่องของรายรับนะคะหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักรายได้พิเศษนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีค่ะจากการที่เราได้ลงทุนนะคะอาจจะได้ในส่วนของเงินปันผลต่างๆนะคะจากกองทุนรวมหรือว่าจะเป็นหุ้นนะคะที่เราได้เล่นนะคะได้ลงทุนไว้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยเข้ามาแบบที่ไม่คาดฝันด้วยนะคะการทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะของชาวราศีเมถุนค่ะก็ควรที่จะร่วมบุญถวายอาหารหรือน้ำดื่มสะอาดนะคะอาจจะเป็นน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็สามเณรนั่นเองค่ะถ้าต้องการนะคะที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะก็ให้ซื้อเลขซื้อเบอร์นะคะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแนะนำกับผู้หญิงผิวคล้ำรูปร่างอ้วนค่ะเขาจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณค่ะมาถึงราศีกรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะชาวราศีกรกฎนะคะดวงด้านการเงินของคุณจะหยิบจับทำอะไรค่ะก็กลายเป็นเงินเป็นทองนะคะหากใครจะลงทุนนะคะถือว่าเป็นจังหวะดวงที่สามารถจะทำได้ค่ะดวงโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารงานเกี่ยวกับงานบันเทิงสถานบันเทิงธุรกิจอาหารนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภนะคะก็ได้มีเข้ามานะคะให้ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ในช่วงของครึ่งปีหลังก็จะมีลาภลอยเข้ามาตลอดในช่วงครึ่งปีหลังนะคะยังไงก็ซื้อเลขซื้อเบอร์ติดไว้การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะแนะนำนะคะให้บริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟกับวัดทำบุญถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงค่ะถ้าต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ควรที่จะซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อหวยนะคะกับชายรูปร่างผอมที่เร่ขายปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานมาขายเชิญชวนเก่งนะคะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีก็จะช่วยส่งเสริมค่ะให้เกิดโชคลาภก้อนใหญ่ได้ค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ดวงด้านการเงินของคุณนะคะเป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะเตือนนะคะชาวราศีสิงห์ค่ะอย่าแบกภาระหนี้สินมากเกินความจำเป็นนะคะความรับผิดชอบในเรื่องของรายจ่ายเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่ก็ขอให้อดทนนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินการจับจ่ายซื้อของนะคะการเข้าออกของเงินให้วางแผนให้รอบคอบสำหรับลาภลอยนะคะก็ยังมีเข้ามาบ้างนะคะให้ได้พอลุ้นให้ได้พอใจฟูกันค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดฝันในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ด้วยนะคะการทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะให้บริจาคเครื่องเสียงให้วัดนะคะไว้ใช้งานไว้ ในการปฏิบัติธรรมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการบริจาคเครื่องเขียนให้กับเด็กยากจนนะคะ ในโรงเรียนชนบทที่ห่างไกลค่ะ หากต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็แนะนำค่ะให้ซื้อเลขซื้อหวยนะคะ จากเลขที่อยู่รอบตัวนี่แหละค่ะ เช่น ทะเบียนรถนะคะ เลขที่บ้านนะคะ แนะนำให้ซื้อกับชายร่างท้วมที่มีผิวขาว จะได้รางวัลใหญ่แบบฟลุกๆเข้ามาแน่นอนค่ะราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดวงด้านการเงินของคุณค่ะ ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ แสดงให้เห็นว่าในช่วงครึ่งปีหลังจะต้องจัดการบริหารและวางแผนการเงินให้ดีค่ะ ให้ระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายรายจ่ายที่เรามีอยู่แล้ว ระวังจะถูกหยิบยืมนะคะ โชคลาภเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการหยิบยืมเงินไปนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะไม่ได้เงินคืนมาค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ซื้อเสื้อผ้านะคะให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะที่แก่ชราเพื่อแก้เคล็ดค่ะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ซื้อเลขซื้อเบอร์นะคะกับหญิงร่างผอมที่ขายอยู่บริเวณหน้ามูลนิธิหรือหน้าวัดค่ะ จะช่วยส่งเสริมให้ถูกเลขอย่างไม่คาดฝันเลยค่ะราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ดวงด้านการเงินของคุณนะคะก็มีความคึกคักมากขึ้นค่ะ เป็นราศีนะคะที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง หมุนเงินคล่องค่ะ และในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะสามารถที่จะพลิกชะตาชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวค่ะ หากใครที่คิดจะลงทุนนะคะก็จะสำเร็จแล้วก็สมหวังนะคะตามที่เราได้คาดหวังไว้ ลูกค้าที่เคยติดหนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาทยอยนะคะผ่อนชำระหนี้คืนอาจจะทยอยคืนหรือว่าคืนทั้งก้อนก็เป็นได้ แต่ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกเข้ามาด้วยนะคะทำให้การเงินอาจจะมีการผันผวนไว้ช่วงนี้ก็จะต้องมีการวางแผนไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นการดีนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ แล้วก็ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงด้านการเงินค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ แนะนำให้บริจาคไม้เท้าหรือว่ารถเข็นค่ะให้กับคนแก่คนชราผู้สูงอายุนะคะ อาจจะเป็นผู้ที่พิการที่มีฐานะลำบากก็ดีค่ะ หากต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็แนะนำนะคะให้ซื้อเลขซื้อเบอร์นะคะกับชายชรารูปร่างอ้วนที่ขายอยู่บริเวณวัดค่ะ ในจังหวะนี้เนี่ยจะทำให้มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ มาถึงราศีพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะ เกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะมีเข้ามาแล้วก็จะมีรายรับเข้ามาแบบไม่คาดฝันอีกด้วย โดยเฉพาะนะคะผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ ลูกหลานบุตรบริวาร ลูกน้องนะคะจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของเบอร์ของรางวัลต่างๆ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่นำพางานนะคะ ความเฮงอื่นๆเข้ามาก็เป็นได้สำหรับการทำบุญเสริมดวงด้านการเงินในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะก็แนะนำนะคะให้แบ่งปันค่ะให้ทำบุญหนังสือกับเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะ หรือว่านะคะหากต้องการจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกก็แนะนำนะคะให้ไปซื้อในสถานที่ที่ไกลค่ะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดนะคะ พื้นที่ที่ใกล้น้ำยิ่งดี เพราะดวงของคุณนะคะถูกโฉลกกับสถานที่แบบนี้ อาจจะเป็นวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำใกล้คลองค่ะ คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้กู้เงินนะคะเพื่อที่จะซื้อบ้านนะคะ ซื้อรถใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะ การเงินก็ยังคล่องตัวอยู่ค่ะ ไม่มีติดขัดอย่างใดนะคะ อาจจะต้องมีการเป็นหนี้เพิ่มเพื่อที่จะเป็นทรัพย์สินนะคะก้อนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างๆค่ะ ส่วนรายรับนะคะก็มีเข้ามายังมีหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีธนูนะคะก็แนะนำให้บริจาคนะคะเพื่อการสงเคราะห์ผู้พิการทางสติปัญญานั่นเองค่ะ หากต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็แนะนำนะคะให้ซื้อเลขซื้อเบอร์นะคะกับชายรูปร่างอ้วนค่ะที่ขายอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะคนลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เกิดโชคลาภก้อนใหญ่กับคุณค่ะราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามานะคะเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าดวงของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะหยิบจับทำอะไรค่ะ ก็คล่องตัวไปหมดไร้ปัญหาไร้อุปสรรค ถึงจะมีเข้ามาก็เป็นเพียงแค่ปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะในการจัดการบริหารคนเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป้าหมายในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คิดที่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เริ่มลงมือลุยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจังหวะชีวิตของคุณ เป้าหมายการเงินที่ตั้งใจไว้นะคะ จะมีเข้ามาชัดเจนมากๆค่ะ การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินของคุณนะคะ แนะนำค่ะให้ทำบุญนะคะกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะสำหรับท่านที่ต้องการนะคะอยากที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็แนะนำให้ซื้อเลขซื้อเบอร์ใน ปั๊มน้ำมันนะคะกับชายสูงวัย ชาวราศีมังกรค่ะ เขาจะถูกโฉลกกับชายชรา จะทำให้มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ได้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะ ราศีนี้นะคะ การเงินมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ การลงทุนลงแรงนะคะ เริ่มออกดอกออกผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราได้ลงมือทำไปนะคะ หรือว่าได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีการแบ่งปันผลกำไรเข้ามาค่ะ ยิ่งเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่ายกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ปรับฐานะเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าดวงของคุณการเงินนะคะ มาเฮงแบบยืนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะ ของชาวราศีกุมค่ะ แนะนำให้เป็นเจ้าภาพบวชพระนะคะ หรือว่าจะช่วยบริจาคนะคะ ช่วยผู้พิการยากไร้ก็ดีค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ แนะนำนะคะให้ซื้อเลขซื้อเบอร์กับผู้หญิงร่างท้วม ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสค่ะ อาจจะขายอยู่ใกล้กับมูลนิธินะคะ ทำบุญรวมศพต่างๆค่ะ จะถูกโฉลกกับชาวราศีกุมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะดวงด้านการเงินของคุณนะคะ ห้ามประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าการหารายได้เข้ามาในรูปแบบใหม่ๆนะคะ เช่นการลงทุนค่ะ เกี่ยวกับค่าเงินนะคะ หรือว่าจะเป็นงานออนไลน์ต่างประเทศก็จะส่งผลดีกับคุณด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การลงทุนนะคะ ทุกครั้งย่อมมีความเสี่ยง จะต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนในทุกครั้งนะคะรายจ่ายหลักรายจ่ายรองนะคะ รายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดก็อาจจะมีเข้ามานะคะ จะต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ค่ะ การทำบุญเสริมดวงด้านการเงินนะคะ ชาวราศีมีนแนะนำค่ะ ให้ทำบุญนะคะ ช่วยเหลือสัตว์จรจัดนะคะ หรือว่าจะเป็นการบริจาคหนังสือเข้าเรือนจำค่ะ เพื่อสนับสนุนการอ่านนะคะ ให้กับผู้ต้องขังนั่นเองค่ะ ท่านที่ต้องการนะคะ อยากที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อเลขซื้อเบอร์กับชายหรือหญิงนะคะ ที่พิการตาบอดอัธยาศัยดีค่ะ คุณอาจจะถูกรางวัลใหญ่ได้รับเงินก้อนโตค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ครึ่งปีหลังนี้ที่เราได้รวบรวมข้อมูลมานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ มาบอกเล่าสู่กันฟังด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปิ๊กว่าดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ